안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องของ aespa นั่นเองนะครับ aespa Winter ในตอนนี้เนี่ยทำเอาแฟนๆทุกคนนั้นให้ความเป็นห่วงแล้วก็ออกมาให้กำลังใจกันอย่างเต็มที่เลย เพราะว่า SM นี้มีการประกาศออกมานะครับว่า Winter นั้นจะไม่เข้าร่วมคอนเสิร์ตที่กำลังจะจัดขึ้นนะครับในประเทศญี่ปุ่นนั่นเองที่เมืองนาโกย่านะครับในวันที่ 29 แล้วก็วันที่ 30 ทั้ง 2 วันเลยกับคอนเสิร์ตของ aespa นั่นเองนะครับซึ่งสาเหตุที่ทาง SM นั้นได้แจ้งเอาไว้ก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพของ Winter นั่นเองสำหรับ aespa นั้นเนี่ยก็จะมีคอนเสิร์ตนะครับ Sing Hyperline ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 29 แล้วก็ 30 ในตอนแรกเนี่ยแฟนๆ คือแบบดีใจกันมากๆเลยนะครับว่า aespa นั้นจะมาแล้ว แต่ว่าในตอนนี้ก็ได้มีการประกาศออกมาแบบกระทันหันเลย เพราะว่าปัญหาทางด้านสุขภาพของ Winter นั่นเองที่จะต้องพักกิจกรรมลงไปก่อน แล้วก็กลับไปรักษาสุขภาพดูแลตัวเองให้หายดี ในตอนนี้เอง aespa Winter ของเรานะครับได้ไปเจอคุณหมอแล้ว แล้วก็ได้รับคำแนะนำพร้อมกับคำปรึกษาต่างๆจากคุณหมอก็คือให้พักกิจกรรมงดกิจกรรมไปก่อน แต่ว่าอีก 3 สาวนะครับนั่นก็คือคาริน่าจีเซลหนิงหนิงเนี่ยจะยังเข้าร่วมคอนเสิร์ตต่อไปและจะไปพบเจอกับเหล่าไมล์นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นอย่างแน่นอน รวมไปถึงในรายการแสดงของรายการเพลงที่ญี่ปุ่นที่ผ่านมานี้นะครับ aespa ทั้ง 3 คนวินเทอร์ไม่ได้เข้าร่วมด้วยนะครับแต่ว่านิงนิงคาริน่าจีเซลเนี่ยก็ยังขึ้นแสดงในรายการเพลงของประเทศญี่ปุ่นอยู่เช่นเคย ถึงแม้ว่าจะไม่มีวินเทอร์นะครับแต่ว่าสาวๆทั้ง 3 คนก็เต็มที่กันสุดๆ ดังนั้นไมค์ก็คือเข้าใจกันได้ แล้วก็ทั้งเป็นกำลังใจให้กับวินเทอร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอีก 3 คนใน aespa ที่เหลือกันด้วยที่ต้องลุยงานกันต่อไปนะครับเพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยก็วางแผนกันไว้เป็นหมดแล้ว ซึ่งในเดือนพฤษภาคมนี้นั้น aespa เนี่ยก็จะมีการ comeback ด้วยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในการ comeback การขึ้นโปรโมตต่างๆเนี่ยวินเทอร์จะได้เข้าร่วมด้วยหรือเปล่าก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะมีการอัปเดตความเคลื่อนไหวต่างๆของเรื่องราวนี้จาก SM ยังไงกันบ้างสำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับวินเทอร์กันเยอะๆนะครับร่วมอวยพรให้กับวินเทอร์หายป่วยเร็วๆใน #GetWellSoonWinter นั่นเองนะครับคลิปนี้เราไว้มาอัปเดตแจ้งข่าวเกี่ยวกับ aespa ให้ทุกคนได้ติดตามกันเอาไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ 안녕.